สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาว CHULA TUTOR นะคะ ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่ทำขึ้นมาสำหรับผู้ที่สนใจที่จะสอบตัว NIDA TEAP นะคะ ซึ่งตัว NIDA TEAP เนี่ยเป็นตัว test สำหรับคนที่อยากจะใช้คะแนนตัวของ NIDA TEAP นะคะ เข้าสมัครต่อระดับ ปริญญาโทของทางสถาบันนิด้านะคะ ซึ่งเจ้า NIDA TEAP เนี่ยเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งตัว TEAP เนี่ยก็คือย่อมาจาก Test of English for Academic Purpose นะคะ ก็คือเพื่อใช้ในการศึกษาต่อ ก็จะเป็นข้อสอบที่เน้นทางด้านวิชาการ ทีนี้เจ้า NIDA TEAP เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง มีลักษณะยังไงบ้างนะคะ NIDA TEAP นะคะจะเป็นลักษณะข้อสอบภาษาอังกฤษที่เป็น multiple choice มีทั้งหมด 50 ข้อนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกนะคะจะมี 10 ข้อประกอบไปด้วย 2 passage เป็น passage สั้นๆนะคะ ซึ่งลักษณะของ 10 ข้อแรกเนี่ยจะเป็น cloze test passage ละ 5 คำถามนะคะ ซึ่ง cloze test ก็จะถามทั้งหลักไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์ เพราะฉะนั้น 2 part นี้ก็จะวัดทั้งไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์ของความรู้ความสามารถของผู้สอบนะคะ ส่วนข้อที่เหลือก็คือข้อตั้งแต่ข้อ 11 ถึงข้อ 50 นะคะ จะเป็นในส่วนของ reading comprehension ค่ะ ซึ่ง reading comprehension ตัวนี้จะประกอบไปด้วย 8 passage นะคะ ซึ่งเจ้า passage ที่ 3 ถึง passage ที่ 8 เนี่ยจะเป็น short passage นะคะ ซึ่งคำถามก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเวลาเราถาม reading ทั่วไป ซึ่งเดี๋ยวจะขอพูดใน part ถัดไปนะคะ ส่วน passage ที่ 9 กับ passage ที่ 10 จะเป็น long passage ค่ะ ซึ่งจะมีคำถามที่ยาวขึ้น ส่วนของ passage ที่ 3 ถึง 8 เนี่ยนะคะคำถามเนี่ยจะถามแค่อย่างละ 4 ข้อนะคะ ต่อ 1 passage แต่ passage ที่ 9 และ 10 เนี่ยคำถามจะถามอย่างละ 8 ข้อค่ะ ซึ่งสิริเวลารวมทั้งหมดในการทำข้อสอบ NIDA TEAP นะคะ 50 ข้อจะให้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมงค่ะ สำหรับการไปสอบ NIDA TEAP นะคะ เราจะสอบกันที่ตึกสถาบันภาษาของเขาอะนะคะ ก็คืออาคารสยามบรมราชกุมารีของสถาบันนิด้า ซึ่งไอเรื่องของอาคารสถานที่สอบเนี่ย เดี๋ยวผู้เข้าสอบมีหน้าที่ที่ต้องเช็คในเว็บไซต์ที่เราสมัครไป ก่อนที่จะไปสอบอีกทีนึงว่าเราอาจจะได้สนามสอบที่ตึกไหนอะไรยังไงชั้นไหนเลขที่สอบเท่าไหร่นะคะ แต่สิ่งที่จะต้องเตรียมไปเพื่อทำข้อสอบ NIDA TEAP เนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ และก็ต้องนำดินสอ 2B และยางลบเข้าไปเอง ห้องสอบไม่มีให้นะคะ ต้องนำไปเองนะคะจำไว้ดีๆ บัตรประชาชนและดินสอยางลบ หรือจะเอาปากกาติดไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่าห้ามขาดนะคะ เขาไม่มีให้ แต่ในกรณีที่ลืมจริงๆ ที่นิด้ามี 7-Eleven ค่ะ สามารถไปซื้อได้นะคะ แต่ก็เช็คไปให้ชัวร์ดีกว่าค่ะ แล้วก็ฝากอีกอย่างค่ะ เนื่องจากถ้าใครไม่ได้บ้านที่อยู่แถวแถบเสรีไทยรามอินทรานวมินทร์ลาดพร้าวเนี่ย อาจจะต้องเผื่อเวลาการเดินทางไปสอบ NIDA TEAP นิดนึง คือการสอบเนี่ยนะคะใช้เวลาตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงนะคะของวันเสาร์เนี่ยนะคะ ซึ่งรถติดค่ะ การเดินทางไปแถบนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการจราจรหนาแน่น แล้วก็มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องเผื่อเวลาเดินทางดีๆสำหรับใครที่บ้านไม่ได้อยู่แถวนั้น อยากให้เผื่ออย่างน้อยสัก 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะคะ เพื่อไม่ให้เราไปสาย แต่ทีนี้ในส่วนของการทำข้อสอบเนี่ย เขาจะให้เริ่มเข้าห้องสอบตอนเวลาประมาณ 9:50 ค่ะ 9:50 เนี่ยก็คือเข้าห้องสอบได้ละ แต่ห้องสอบเนี่ยก็คือเรามีห้องน้ำอยู่ข้างหน้าห้อง เวลาปวดห้องน้ำหรือว่าทำข้อสอบอยู่แล้วอยากจะออกมาเข้าห้องน้ำเนี่ย ก็สามารถออกมาเข้าห้องน้ำได้ในชั้นนะคะ แล้วก็เวลามีสัมภาระไปสอบด้วยเนี่ยสามารถนำสัมภาระเนี่ยวางไว้ข้างในห้องสอบด้านหน้าห้องบริเวณกระดานได้ค่ะ โดยปิดโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็ของทุกอย่างวางไว้ตรงนั้นเอาไปติดตัวไปบนโต๊ะสอบได้แค่บัตรประชาชน แล้วก็ดินสอ 2B แล้วก็ยางลบหรือปากกาเท่านั้นค่ะ การทำข้อสอบเนี่ยบางคนก็ทำเร็ว บางคนก็ทำช้าใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าทำเร็วเนี่ยสามารถเดินออกได้เลยนะคะ ส่งข้อสอบที่อาจารย์แล้วก็เดินออกกลับบ้านได้เลยค่ะ แต่ถ้าทำช้าก็รักษาสิทธิ์จะใช้เวลาถึงเที่ยงก็ได้นะคะ เวลาในการทำข้อสอบเขาจะขึ้นที่จอที่หน้าห้องให้ไม่ต้องกังวลไปค่ะ มีเวลาคอยกำกับบอก แล้วก็สำหรับคนที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ คือเผื่อเวลาเดินทาง แล้วเขาก็มีที่จอดรถค่ะ ซึ่งที่จอดรถเนี่ยมีทั้งบริเวณข้างล่างนะคะ ข้างล่างตึกก็คือรอบสนามอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถหาที่จอดได้ให้รปภ.ดูให้ หรือจะจอดบนอาคารจอดรถก็ได้ค่ะ ก็คือวนขึ้นไปบนอาคารจอดรถก็จะมีรปภ.คอยบอกทางเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เผื่อเวลาในการวนหาที่จอดด้วย เพราะที่จอดค่อนข้างมีจำกัดค่ะ แล้วก็สถาบันก็ยังมีคนมาเรียนปริญญาโทในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย เพราะฉะนั้นจะหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ มาในส่วนของ passage นะคะ ทั้ง 10 passage นะคะ เนื้อหาที่ออกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ social นะคะ สังคมทั่วไป เรื่องของ innovation นะคะ การคิดค้นนวัตกรรม เรื่องของศิลปะอาร์ตต่างๆนะคะ แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจ ความไม่เท่าเทียมในสังคม เรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ การค้นพบทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของนามธรรมนิดนึงที่เป็นเรื่องของเกี่ยวกับพูดกันเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นคน ยกตัวอย่างเรื่องนะคะ เราจะมีเรื่องของ helicopter parent ซึ่งเป็นคำจำกัดความที่ใช้บอกถึงพ่อแม่ที่คอยควบคุมกำกับดูแลลูกอยู่ตลอดเหมือนเฮลิคอปเตอร์นะคอยหมุนครอบดูลูกว่าอยากให้ลูกเป็นอย่างที่ตัวเองคาดหวังอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ intercultural communication ซึ่งเป็นการสื่อสารแบบพหุวัฒนธรรม ใช้ในการทำงานในองค์กรที่มีหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายศาสนานะคะ ซึ่งจะทำให้องค์กรนั้นน่ะถ้ามีการสื่อสาร intercultural communication ที่มีประสิทธิภาพจะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จในการสร้างผลกำไร แล้วก็การทำงานร่วมกัน แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของความไม่เท่าเทียมของสังคมในอเมริกา ชนชั้นรวยก็รวยไปเลย ชนชั้นจนก็จนไปเลย แถมยังต้องเสียภาษีจำนวนมากอีก มีเรื่องของโรค อาคราเซียนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของโรคแบบ lose control เนี่ย ไม่สามารถจัดการระเบียบความสำคัญในการที่จะทำได้ เป็นโรคแบบผัดวันประกันพรุ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการทำ research นะคะ ที่ไม่มีการสนับสนุนกลุ่มผู้ทำ research ที่ไม่ใช่คนขาว ก็จะทำให้เป็นการขัดขวางความก้าวหน้าทางวิทยาการทางการแพทย์ เพราะว่าการที่ค้นคว้าวิจัยแต่ในกลุ่มคนขาวด้วยกัน ก็อาจจะทำให้พลาดในสิ่งที่ คนดำหรือที่เขาเรียกกันว่าแบบพวกที่โดนเหยียดผิวเนี่ย อาจจะมีอะไรนัยยะหรือว่าวิธีการใหม่ๆในการค้นคว้าทดลองทางวิทยาศาสตร์ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ Antbot นะคะก็คือหุ่นยนต์ที่ดัดแปลงมาจากมดในทะเลทราย คือใช้หลักการของเจ้ามดที่อยู่ในเอาตัวรอดเอาชีวิตอยู่ในทะเลทรายเนี่ยเอามาดัดแปลงทำเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะมีคำศัพท์มาฝากกันด้วยนะคะ เรื่องของคำศัพท์นะคะที่เรามาฝากกันไปดูกันเลย คำศัพท์ของการสอบ NIDA TEAP ในครั้งนี้นะคะ เรานำมาฝากไว้ด้วยกัน 5 ข้อค่ะ 5 คำ 5 ข้อนะคะ คำที่ 1 นะคะ fester fester F E S T E R fester นะคะ เป็น verb นะคะ แปลว่า เป็นถ้าเป็นแผลนะคะ จะแปลว่าเป็นหนอง เป็นหนองหรือว่าติดเชื้ออักเสบนะคะ หรือถ้าใช้กับคนก็อาจจะบอกว่าคนที่แบบทำให้เป็นทุกข์เป็นทุกข์อย่างหนักนะคะ fester เป็นหนองติดเชื้ออย่างหนัก เป็นทุกข์อย่างหนักนะคะ fester คำที่สองนะคะ misery ค่ะ misery M I S E R Y misery misery เป็น noun นะคะ แปลว่าความทุกข์ยาก ความทรมาน ความเดือดร้อนนะคะ misery นะคะ misery คำที่สามค่ะ คำที่สาม procrastinate ค่ะ procrastinate นะคะ procrastinate P R O C R A S T I N A T E procrastinate ตัวนี้เป็น verb แปลว่าคนที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง หรือแปลว่า delay นั่นเองค่ะ procrastinate คำที่ 4 ค่ะ hapless H A P L E S S hapless hapless นะคะ hapless แปลว่าคนที่ไร้โชคนะคะ less นะคะ less เนี่ยมาจากเป็นตัว suffix ไปเติมแล้วแปลว่าไม่นะคะ hapless ก็คือไม่มีโชคไร้โชค โชคร้าย unlucky นั่นเองค่ะ hapless นะคะ ส่วนคำที่ 5 นะคะ ฝากกันไว้ค่ะ quadruple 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 นะคะ Q U A D R U P L E quadruple แปลว่าเป็น 4 เท่าหรือจำนวน 4 เท่านะคะ ซึ่ง synonym ก็คือคำว่า four fold นั่นเองค่ะ 4 เท่านะคะ ลักษณะคำนี้ก็เป็นลักษณะคำถามที่จะถาม synonym ของคำศัพท์ในข้อสอบของตัว NIDA TEAP ในครั้งนี้นะคะ เรานำมาฝากไว้ 5 คำด้วยกันค่ะ อย่าลืมฝึกท่องกันนะคะ ขอสรุปลักษณะของคำถามที่พบเจอใน 50 ข้อของข้อสอบ NIDA TEAP บ้างนะคะ ตัวคำถามเนี่ยนะคะ ลักษณะในเรื่องของ reading นะคะ ก็จะเป็นคำถามที่เป็น reading ปกติทั่วไปค่ะ ที่ วัดความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ ก็จะมีคำถามเรื่อง main idea ถามหาใจความสำคัญนะคะ ถามหา main purpose วัตถุประสงค์หลักนะคะ ให้ตั้งชื่อเรื่อง topic ของเรื่อง มีการถามแบบอ่านตีความว่าเราได้ใจความจากเรื่องว่าอย่างไรบ้างนะคะ ถามถูกผิด ข้อไหนไม่ได้กล่าวไว้ ก็ต้องเช็คคำถามคำตอบดีๆใน passage ถามโทนของผู้เขียน ผู้เขียนเขียนเรื่องนี้มีโทนมีแนวคิดอย่างไร ถามว่าเรื่องนี้ถ้าอ่านแล้วจะพบเจอในไหนบ้างใน article ในนิตยสาร ในบทความ ในอินเทอร์เน็ต หรือยังไงได้บ้างนะคะ ก็จะดูแนวของแต่ละเรื่องไป แล้วก็ยังมีการถามเรื่อง vocab synonym เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ ถาม pronoun ด้วย pronoun ตัวนี้ refer ถึงตัวไหนในเรื่องนะคะ ก็จะต้องไปฝึกทำข้อสอบความรู้เรื่องของ pronoun ดีๆในการเช็คนะคะ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการถามแบบเดาคำศัพท์ในบริบทด้วย ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันเป็น basic question ของคำถาม reading นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝึกทำข้อสอบดีๆ เชื่อว่าข้อสอบ NIDA TEAP ก็สามารถเอาชนะได้ไม่ยากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ